ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนนะคะ กับช่องบริษัทใหม่
บริษัทใหม่ใกล้ฉัน
ใช่แล้ววันนี้เป็น
ใช่แล้ว
อี พี สามนะคะ แต่ว่าเป็น อี พี ที่
Special
เออ special วันนี้เราไม่มี topic ที่มีทฤษฎีอะไรใดๆนะคะ แล้วก็เป็น อี พี แรกด้วยเนาะที่เรามาไลฟ์นะคะนี่เราไลฟ์ TikTok กันอยู่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ วันนี้ก็เป็น topic แบบว่าวาไรตี้เลย
ใช่วาไรตี้เลย
เออ อยากจะเมาอะไรก็เมา เนื่องจากว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวมากมาย
ไม่ต้องอาทิตย์ที่ผ่านมาหรอกเมื่อวาน เมื่อวาน
เมื่อวาน
เมื่อวานเลยดีกว่า
เออ เราก็อยากจะมาอัปเดตชีวิต
บอกแล้วคือคนไทยอ่ะ
พนักงานบริษัท
เออคนไทยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คิดไปแล้วว่าหน้ามืด ตอนแรกอ่ะโหนาทีแรกหน้ามืด
เออ เออ
หิวข้าวเออหิวข้าว
เออ ทำอะไรอยู่อ่ะ เธอทำอะไรอยู่
ฮะ กำลังจะไป
เหตุการณ์เมื่อวานทำอะไรอยู่ตอนบ่ายโมง
ไอเชีย ไอเชียไม่อยากบอกเลยเพราะอะไรรู้ไหม work from home กำลังไปกินข้าวข้างนอก แล้วความความฮาคือแล้วมันเป็นเป็นร้านแบบร้านแพแล้วมันเป็นร้านแพนึกว่าอะไรไหมแพโคงเคงแล้วไอ้คิดว่าแพโคงเคงเรือมใหญ่มันผ่านว่ะเออก็เลยว่าเฮียเรือใหญ่มันนั่งแล้วมันโคงเคงเว้ยแล้วแบบเฮ้ยเรือใหญ่มันผ่านว่ะสักพักอะ
ตลกว่ะ เออ เออ เออ
แล้วความฮาคือเลยว่านั่งอะแล้วทุกคนก็วิ่งออกไปเว้ยแล้วก็ไม่เรียกแล้วก็พนักงานแม่งไม่เรียกเว้ยทุกคนแม่งวิ่งออกไปข้างนอกแล้วก็แบบนั่ง
เออ เออ
ก็นั่งเกิดอะไรขึ้นวะแพโคงเคงก็เลยว่าก็เลยเดินมาแล้วทางก็ยืนชี้ว่ายืนชี้คอนโดใกล้ๆอะว่าแบบน้ำจากคอนโดมันออกมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยืนอย่างเงี้ยก็บอกว่า
เออ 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 อ๋อเออเขาเห็น
แล้วพอคนไทยอ่ะ ทุกคนสนิทกันเฉยเลย
เออ
แบบว่าทั้งพนักงานเจอกันครั้งแรกโอ้โหทุกคนแบูบสนิทกันเนี่ยแบบแล้วแบ่งยาดมกันด้วยแต่ละคนอ่ะจริงแบบเออเออก็ดีเป็นประสบการณ์ดี
กรูกร เออ อันนี้คืออยู่ข้างนอกใช่ไหมของฉันน่ะอยู่ในออฟฟิศแหละ
ใช่ใช่
แต่ไม่ได้อยู่ออฟฟิศของฉันก็พัก พักเที่ยง
ก็จะเดินข้ามถนนดิ
เออ ฉันก็เดินแต่ไม่รู้นะ เพราะว่าเราไม่ไม่รู้เรื่องเลยอะไม่มีอะไรแจ้งเตือนเธอก็ไม่รู้ใช่ไหม
เออไม่มีไม่รู้เรื่อง
เออ ทุกคนก็จะคิดว่า เอ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า
โครงเครง
เออ อันนี้ก็เดินอยู่ อยู่ดีก็รู้สึกเหมือนแบบเดินเซ
เออ
ก็นึกว่า
หิวข้าวหิวข้าว
<laughs> หรือว่าเฮ้ยหน้ามืดหรือเปล่าแบบ
เอ้ยหน้ามืดปะวะวันนี้กินน้อยเออหิวข้าวหิวข้าว
เฮ้ยทำไมถึงพื้นเครง
เออ
เราก็เดินต่อไป แล้วก็เห็นคนวิ่งสวนออกมา
เออ
วิ่งกรูอะตอนแรกเราก็จะเดินสวนนะ
เออ เพราะว่าคนดีเลยคนน้อยอย่างเงี้ยเอออุ้ยเฮ้ยเดินทางดีเลย
เอ อ เออ ตอนแรกจะเดินสวนแล้วก็เออไม่เอาเปลี่ยนใจดีกว่า
เออ
เออก็เลย
มันนึกว่ามีอะไรคนไม่กรี๊ดเดี๋ยวคนไม่แบบตกใจเหรอ
ตกใจ
อ่ะแล้วไม่รู้คิดจะสวน
นึกไม่ตอนแรกจะเดินสวนก็คิดว่าเออก็ก็คงอาจจะมีอะไรหล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่าที่เดินกลับออกมาเขาเพราะอะไรรู้ปะนึกว่ามีคนวางระเบิด
เออเออ
<laughs> กูกลัว กูนึกว่าเฮ้ยมีคนวางระเบิดเหรอ
เออเออจริงๆเออเออมันตายเร็วกว่าไอ้เหี้ยระเบิดจริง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 
เออ แล้วตอนนั้นอ่ะไม่ไม่ค่อยรู้สึกจริงๆ อันนั้นอะเดินอยู่ข้างล่างตรง เอ็ม อาร์ ที จะจะเดินไปทางเชื่อมห้าง
อ๋อ แต่ก็อยู่ชั้นหนึ่งไงอยู่ชั้นแรกใช่ไหม
เอ็ม อาร์ ที มันลงบันไดเลื่อนไปชั้นหนึ่ง
แล้วก็ไม่ได้อยู่ชั้นพื้นอ่ะก็ก็รู้สึกก็รู้สึกนะ
เออไม่ได้อยู่ชั้นพื้นอยู่ชั้นใต้กว่าชั้นพื้นหนึ่งอัน
อ๋อ
เออ
แต่มันก็ไม่รู้สึกว่าไม่รู้ว่า
เออแค่แบบเป๋
เออเดินเดินอยู่ไม่มันจะมีมันจะมีจังหวะที่แบบว่าเพิ่งไหวเว้ย
เดินเป๋
แล้วก็จะเดินก้าวข้ามประตูเว้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกว่า
เออ เออเฮ้ยเฮ้ยเส
เฮ้ย เอ้ยหิวข้าว
เฮ้ยอะไรวะ
เออแบบอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้คิดว่าแผ่นดินไหวมันไม่มีแบบ
หิวข้าวเว้ย
เอส เอ็ม เอสอะไรเลยอ่ะ
เออไม่มีอะไรเตือนเลยเว้ยแล้วก็แบบ
เออ
เฮ้ยหิวข้าวผอมไม่ผอม
เออจนเดินออกมาข้างนอกอ่ะเห็นคนยืนออกันตรงหน้าเอ็ม
เออใช่ใช่ใช่เออมันจะมี
อาร์ทีเขาก็คุยกันว่าเฮ้ยว่าแผ่นดินไหวนู่นนี่นั่นเราสักพักอ่ะเสียงไอเนี้ยกริ่งอ่ะ
ใช่ อ๋อมันดังใช่ไหมอ๋อเออ
ที่ออฟฟิศอ่ะเออค่อยดังแล้วก็ทุกคนก็ กรูกันออกมาข้างนอกอีนี้ก็ยังอีก
อ๋อออกมา แล้ว ยังเหรอ
ในหัวคือคิดว่าเฮ้ยอยากกลับบ้านอ่ะ <laughs> ก็เดินสวนเข้าไปอีกแก
อ๋ออยากอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านเหรออยากกลับบ้าน
จะขึ้นไปเก็บของ <laughs> แต่ว่ามันเก็บไม่ได้แล้วเพราะทุกคนมันวิ่งออกมา
โอ๊ยกลับบ้าน ไม่แต่ว่าตอนที่ไหวตอนที่ไหวอีกรอบนึงตอนอยู่ว่ามันมีอีกตอนนึงที่โทรมาแล้วบอกว่าไหวอีกแล้วอะตอนนั้นอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นแหละ
เออ อ๋ออันนั้นอะ โอเควันไหวแรกอะเสร็จปุ๊บตึกเขาก็บอกว่าจะไม่ให้อยู่บริเวณนั้นทุกคนก็เดินไปสวนลุมแล้วก็ไปนั่งแบบ
อืม อ๋อเออใช่ใช่เพราะตึกออฟซิซั่นอะก็เตือนไปสวนลุมเหมือนกัน
เออโอ้โหแบบร้อนมากมีหมาแมวอะไรเต็มเลยนะ
ปิกนิกปิกนิกเออปิกนิกเลย
เออเหมือนเออไปเจอเรานอกก่อนจะไปเป็นหมาเขาแบบมันร้อนน่าสงสารมากแต่เขาบอกว่าหนีออกมาจากคอนโดอ่ะ
อืมใช่คอนโดแถวนั้นก็มี
เออเขากลัวว่าจะเป็นอะไรเขาเลยหิ้วหมาไปเลยแต่พอหมามีประเด็นเห็นปะ
อะไรวะ
ที่แบบพี่ที่ออฟฟิศเหมือนเป็นเหมือนกันเลี้ยงหมาแต่คอนโดไม่ให้เลี้ยงหมา
อ๋อแล้วก็วิ่งเหรอ เฮียแต่ แอบเลี้ยงหมาตัวเล็กตัวใหญ่เอาตัวเล็กก็ยังดีเห่าไหม
ตัวเล็ก ตัวเล็กอ่ะปอมปอมเอ้ยชิวาว่าชิวาชิวา
อ๋อเอ้ยสวยแล้วค่ะ
อืมตัวเล็กเช่าเอ้ยเช่ามั้ง
เช่าหรือซื้อ อ๋อถ้าเช่าอ่ะอืมอืม
อืม แต่ก็เห็นมีมในเอ็กอะ
เห็นว่าแบบนิติก็อุ้มแมวลงมาเหมือนกันลง
ยังไงดีวะ
แมวนิติแม่งอ้วนกว่ากูอีกแมวนิติอ้วนแมวกูอีกเออแบบ
เกม
เอาว่าหลับตาข้างหนึ่งแล้วกัน
เออ
เออใช่เพราะนี่คอนโดนี่ก็เลี้ยงหมาแมวเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ให้เลี้ยงแต่ก็ไม่รู้ว่ายังไง
ตลกอ่ะ เออเออ
เออแต่นะคนก็คงตกใจแหละก็ไม่ได้แบบว่าสนใจเรื่องนั้นใช่
ก็ค่ะ เออ จริง ก็ว่าไปต่อเออแล้วไปอยู่สวนลุมทุกคนก็กองกันอยู่ตรงนั้นอ่ะร้อนหมาก็ร้อนแบบว่า
เออ เออสงสารหมา
เออแต่เขาก็มีนมมีน้ำให้นะใช่สงสารหมา
เออใช่ค่ะเขาแจกน้ำใช่ไหมเห็นอยู่เขาเดินแจกน้ำมาเออมีคนเดินแจกน้ำ
อืมอืมใช่นั่นแหละแล้วหลังจากนั้นก็เดินกลับไปออฟฟิศเราก็มันเหมือนแบบเหมือนของหรืออะไรเงี้ยหล่นแล้วทุกคนก็เลย
เออ เออ
panic เออเนี้ย
ที่กระเบื้องหล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออเออแบบลาวเลย
เออแล้วทุกคนเลยตกใจแล้วก็วิ่งกู้กันอีกก็อีก
เอาอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
เออเข้าใจเข้าใจมันเป็นแบบว่า
เฮ้ยอันเนี้ยคือแบบ
panic ไงเออ
เออมันก็เป็น situation ที่แบบเห็นแบบอะไรแบบหลายๆอย่างเลยนะ
ไม่แล้วมึงวิ่งปะตอนนั้นอะ
ไม่วิ่ง เธอก็รู้ว่าฉันอะตายก่อนฉันช้า
เออ
คือเหมือนเป็นคนเร็วนะแต่ช้า
เออเข้าใจนี่ก็ช้าเหมือนกัน
แบบ
รู้เปล่าว่าตอนแผ่นดินไหวอะคนแม่ง panic ทำไงรู้ไหมร้านอาหารเว้ยมันมีนกนกแก้วอะ
เอ๊ะ เออ เออ อืมอืม
น่ารัก
อืม
ไปยืนคุยกับนกแก้ว
เออแผ่นดินไหวลูก
ยืนโอ้ยแผ่นดินไหวลูก อืมรู้ไหมแผ่นดินไหวโอ้ไม่รู้เลยเหรออย่างเงี้ยคนอื่นเออแผ่นดินไหวอะเฮ้ยโหแผ่นดินไหวอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ เออเออแต่อันเนี้ยมันไอ้นี่จริงๆนะพอรู้สึกว่าตอนนั้นที่ไปต่างประเทศอะไป ประเทศหนึ่งแผ่นดินไหวเหมือนกันนะเขามี
อืม
เอส เอ็ม เอส เตือนเลยนะ
ใช่ใช่ใช่แม้เราจะแบบไปเที่ยวเฉยๆเขาเตือนนะ
ไม่อันเนี้ย เออมันดีตรงที่เราอะจะได้รู้ว่าอ๋อนี่แผ่นดินไหวเราดูว่าเฮ้ยเราควรจะทำอะไรเพราะบางทีไม่รู้อะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเออบางทีก็คิดว่า
ใช่ ไม่รู้มันคืออะไรไงเออไม่รู้ว่าเออ
เออเอ้ยเราแบบป่วยเราอาจจะ
หรืออะไรระเบิดหรือว่าอะไรหรือเปล่าเออ
โรคอุดเออหรือว่าผู้ก่อการร้ายคือมันจะได้ปฏิบัติตัวถูกอะ
ใช่
อันนี้มันต้องพักหนึ่งอะถึงจะรู้ว่าแล้วก็ฟังคนรอบข้างพูดกันอะไรเงี้ย
เออถึงจะรู้ว่า ใช่ นี่รู้เพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
แม่
เอาแม่
แม่ทักไลน์ไม่ให้แม่ทักรู้รู้คนแรกเลยรู้แรกแม่บอกแม่เร็วสุดเลยสายฟ้า
เอาแม่ทักไลน์ เออ ตอนนั้นเหรอที่เธอเพิ่งรู้อะ
ก็แม่บอกก็
ตอนที่แม่ทักอะ
แม่ทักเออเพิ่งรู้
โอ้โหเธอมันไหวก่อนหน้านั้นมากตอนนั้นฉันเดินออกมาจาก
ไม่คือตอนแรก
เอ็ม อาร์ ที แล้วนะ
มึงไม่คืออย่างนี้เว้ยก็นั่งบอกแล้วว่าแพโคงเคงกูก็นึกว่าแบบเฮ้ยเรือใหญ่ผ่านว่ะนั่งอยู่ตั้งนานแล้วเออ
เออ เออใช่ไหมเนี่ยเห็นปะ เออ ตลกอะ
ใช่ นั่งแบบแล้วไม่ panic กันเลยนะนั่งกันอยู่แบบ
เออ
นั่งแบบ
เออ
กินอะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทุกคนก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมหมายถึงว่าคนที่นั่งร้านอาหารอื่นอะเขาก็เป็นใช่ปะ
ใช่ คือใช่แต่ว่าอะไรรู้ปะ
อืม
แต่ความมาคือแบบว่าคนที่บริการอาหารอะวิ่งก่อนเลย
หนอ
แล้วก็ไม่บอกกูด้วย
เอาแล้วไม่บอกใครเลยเหรอ
แล้วก็ไม่บอกแล้วก็
แล้วร้านเขาเขาไม่บอกใครเลยเหรอ
แล้วก็นั่งแล้วก็นั่งอยู่อย่างนี้นั่ง
เออ
เฮ้ยเขาไปไหนกัน
เออ
แล้วก็แบบอ๋อโอเคอะไรวะก็เลยแบบเดินไปดูไทยมุงอะใส่ใจไงแล้วก็เลยอ๋ออยากรู้ได้รู้แล้ว
เออ อันนี้ก็ฮาเกิน
เฮ้ยแผ่นดินไหวอะไรเงี้ย ใช่แล้วก็แบบมีคนบอกเฮ้ยแบบโทรหาพ่อแม่ยังบอก
เออ
อ่าวะรู้พ่อแม่แม่บอก แบบ ทุกคนแบบเออ
แต่ตอนนั้นแบบสัญญาณไม่ดีเลยเนาะแบบโทรหาใครก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเออน้องเล่าให้ฟังจริงว่า
ใช่ แอปก็ล่มด้วยแอปแบบหลายอย่างล่มแบบไม่มีใครติดต่อได้เลย
สถานการณ์ตอนที่ทุกคนวิ่งหนีลง บันไดหนีไฟอ่ะ
อืม
คือมันมีหลายแบบมาก
เออนี่อยู่ชั้นอะไรนี่อยู่ชั้นอะไร
สามสิบเอ็ด
โอ้โหใครอยู่นะ
เออคือบางคนก็โอ้โหรีบ
เออ
วิ่งวิ่งวิ่งแล้วบางคน panic เขาก็จะต้องค่อยๆ
ใช่ใช่ใช่เพราะไม่งั้นเขาเขาจะแน่นหน้าอกไงเออ
หรือว่าเขาไปไม่ได้เขา เออเขาใช่
ใช่
แล้วก็จะมีบางคนแบบโวยวาย
โวยวายเลยเหรอโวยวายว่าอะไรเฮ้ยเล่าดิ
เร็วๆเลยเออ
จริงเหรอเฮ้ยแล้วทำไงเราเรามีคนด่าปะ
อ๋อ ลงข้างล่างมีก็เนี่ยคนที่เป็นอย่างเงี้ยไม่ไม่มี
แล้วมีคนด่ากลับไหม โอ้โห โอเค
เออเขาก็โฟกัสอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบางคนก็รู้สึกว่าเออก็ได้รู้ว่าเออเวลาที่เกิดเหตุการณ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบตัวเอง
เออ เออ
manage situation ตรงนั้นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออใช่ เออแล้วก็มีคนแล้วเขาจะมีเราจะมีคนแก่ไหมตอนลงว่าเขาจะลงได้
ก็มีแข็งแรง เฮ้ยนี่ไม่เธอฉันจะไม่ว่าอะไรพี่เขาคงไม่มาดูคลิปนี้หรอกแต่ฉันจะบอกให้นะว่า
เออ
คนที่อายุเยอะบอฉันอะเดินจะขึ้นไปเก็บของเดินขึ้นแต่ชั้นหนึ่งถึงสามเอ็ดพอถึงชั้นสามเอ็ดไม่หอบสักแอะ เงียบ มีไอ้น้องคนหนึ่งอายุยังไม่สามสิบเดินจากชั้นสิบหก
เออ
มันคงไม่มาดูหรอก
เออแต่เข้าใจคนไม่ออกกำลังกายไม่แต่คนแก่บางทีเขาแบบเขาออกกำลังกายไงเขาแบบดูแลตัวเอง
ไม่แล้วเขาเป็นเป็นพวกแบบมีเป้าหมายอะ
เออ เออเออเขา
ไม่ไม่หยุดคุยก็คืออี
ไม่คุย
เราเดินไม่เราเดินสวนกับอีกคนชั้นสิบหกด้วยคนเนี้ยเดินจากชั้นหนึ่งเดินเดินเจอชั้นสิบหกไปไม่ไหว อีนี่เดินชั้นสองเขาเลยเดินแซง เพราะเขาไม่หยุดเป้าหมายพี่
ไม่ทักไหมทักไหม
เอออาจจะทันนิดนึงแต่ไม่หยุดเป้าหมายพี่เขาควรจะไปชั้นสิบเอ็ดอีนี่หยุดไอ้นี่เหนื่อยอีนี่เดินไม่ไหวอีนี่ไป
เออโวยวายโวยวายมาแกแล้วเออตลกอ่ะเออชอบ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 
ตลกมากแบบ
เอาแล้วตอนขึ้นไปเขาก็คือเดินขึ้นไปใช่ไหม
เดินขึ้นไปคนหนึ่งอะก็คืออีกคนหนึ่งขึ้นลิฟต์ไปชั้นถึงชั้นสิบหกแล้วค่อยเดินเพราะว่าลิฟต์จนถึงชั้นชั้นน่ะเสีย
อ๋อ อ๋อเอออ๋อคุณเสียเหรอน่ากลัวนะ
เออเสีย
เออเพราะแถวแถวนั้นนะมันจะมีตึกสาธารณะเออ
เออไฮเขาเรียกว่าอะไร high rise อะเสีย
จริงเหรอเอ้ย
เออ
น่ากลัว
ก็ตอนนี้บอฉันน่าจะประกาศ work from home นะ
เออ
คิดว่าทุกบออะควรจะประกาศเนอะ
ใช่เพราะว่ามันยังมันมัน after shock มันรอตั้งแบบมันต้องรออาทิตย์หนึ่งนะจริงๆแล้วถ้าถ้าจะเอาชัวร์
เออ ใช่ ถูกแล้วยิ่ง
แต่แต่ถ้าจะเอาชัวร์จริงๆก็คือ ไม่อยากพูดเลยก็ปีหนึ่งแหละถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์อะนะแต่ว่าแต่ว่าจริงๆอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้แล้วเพราะว่ามันก็เบาลงเรื่อยๆแหละเออ
เออ แต่ยิ่งตึกมันแบบมันร้าวแล้วนิดนึงอ่ะมันก็เป็นความปลอดภัยนะถ้าเกิดว่ารอให้
อืม ใช่ใช่
มีวิศวกรหรืออะไรมาเช็คสเปคนิดนึงอ่ะว่าแบบ
มาตรวจใช่ ใช
มันปลอดปลอดภัยไหมเนาะที่เราจะ
่ แล้วนี่ตึกประกาศยังอะ
ตอนเนี้ย เอช อาร์ ประกาศว่า work home ถึงวันอังคารแต่คิดว่าเขาน่าจะยืดนะเพราะลิฟต์อะไรก็เสีย
อ๋อเออเออ
แล้วกำแพงออฟฟิศอะของฉันนะก็คือแบบพังนะ
เออ
ของเธอพังไหมพังใช่ไหม
นี่ก็พังแต่แต่ว่าตึกไม่ออกพูดว่า
ของเธอประกาศปะเออ
ตึกก็ประกาศเมื่อกี้ ว่าแบบใช้งานได้ปกติ
เรา เอช อาร์ เธอว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เขายังไม่มี policy
เออยังไม่ policy แต่คิดว่าแต่แต่ตรงๆก็คิดว่าแบบถ้าในมองมุมที่ศูนย์คนเป็น
อืม
panic อะ
อืม
ก็ให้ work from home ไปก่อนก็ได้เพราะว่ามันด้วยความนี่ก็อยู่ชั้นสูงกันอยู่ชั้นยี่สิบเจ็ดเนี่ยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ยมันมันสูงนะแล้วคนที่แบบ
อืม อืม
เพิ่งเคยเจอแล้วแบบเป็น panic แล้วแบบว่าแบบนิดเดียวเขาก็จะแบบเหมือนนึกก็แบบอีกแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆก็ควรจะให้ work from home ไปก่อนอะดูเคส by case ได้จริงๆอะก็ควรจะแบบเห็นใจคนที่แบบเจอมาหนักหรือว่าบางคนแบบอยู่คอนโดแล้วแบบโอเค
อืม จริง
แถวแบบพระรามเก้าอะไรเงี้ยเห็นปะคอนโดที่แบบน้ำรั่วต้องหาที่อยู่ใหม่
เออ เฮ้ย ใช่นี่เราสองคนมีคอนโดเนาะ
คือ ใช่
เอออันนี้คอนโดโชคดีมากน้องบอกว่าคอนโดชั้นล่างๆอ่ะแบบ
ใช่พวกชั้นสิบถึงยี่สิบอะคุยโดนเยอะมากเลย
เออกระเบื้องห้องร้าวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ บางทีน้ำแบบบางทีแบบน้ำเอ่อขึ้นมามีเหมือนกันใช่
อืม อันนี้ถ้าชั้นสูงสูงอะโชคดีเป็นแค่รอยแบบแตกแบบเป็นแนวตั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แต่ว่ามันเป็นบางทีรอยมันไม่ใช่รอยแตกที่มันแตกข้างในนะมันไปแตกเหมือนแค่แบบเป็นสีอะที่เหมือนเขาฉาบอะเหมือนเขาฉาบโปะแล้วมันแบบแตกอะไรเงี้ยนี่ก็ไปดูแล้วเหมือนกันก็แบบว่าไม่ได้มีอะไรอะไรเงี้ยแต่ต้องรอให้เขาเช็ครายละเอียดอีกทีนึงใช่
อืม เออเออ เออเออ ใช่ใช่ต้องดู มาตรวจอะเนาะมาเช็คสเปคอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นยังไง
ใช่เพราะความคอนโดมันก็เก่าด้วยอ่ะคือมันก็โอเคมันรอดครั้งนี้แต่ครั้งต่อไปก็อาจจะไม่รอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม
คนก็กลัวบางที
เออใครจะไปคิดเนาะคิดว่าประเทศเราก็น่าจะต้องมีการ
ใช่ ใช
วาง่แผนที่มากขึ้นแล้วล่ะเนาะก็คิดว่ามั่นคงต้องเกิดขึ้นอ่ะวันนั้นฟังคลิปคือเขาบอกว่าอันเนี้ยมัน
ใช
เป็นการเกิดแบบทุกห้าสิบปีนะก็หมายความว่าไม่ว่าโครงสร้างในบ้านเราถึงแม้จะไม่ได้เกิด
อืมบ่อยใช่
บ่อยเท่า ญี่ปุ่นหรือว่าประเทศแบบ ยู เอส อะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่ามันเกิดอ่ะ
ใช่มันเกิดมันเกิดคือประเทศเราจริงๆก็มีภูเขาไฟใต้ทะเลเยอะนะ
อืม เออ
พูดถึงแล้วว่าเยอะมากแล้วก็
ใช่
มีรอยเลื่อนอ่ะมันก็มีภูเขาไฟรอบๆรอยแบบว่าเออ
อืม
ชายแดนอ่ะมีใช
คือ เราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าคิดว่ามันมีโอกาสเกิดอ่ะ
่ ใช่มีจริงๆมันมีแมปอยู่นะ
เออ อาจจะจากเพื่อนบ้านหรือว่าจากของเราอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
ก็คิดว่ามันน่าจะต้องแบบมีวิธีการอ่ะเพราะอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ดีเลยอะเพราะเสียหายแบบ
ใช่ใช่ เยอะรถไฟฟ้าก็ใช้ไม่ได้เมื่อวานคนเดินกลับบ้านกันอ่ะ
เออ เออแต่นี่มันก็เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้อะเนาะ
ใช่ ใช่
เพียงแต่ว่าก็อยากให้แบบอะไรมันมันไอ้นี่กว่านี้เช่น เอส เอ็ม เอส เนี่ยสำคัญ
ใช่ที่สำคัญใช
คนจะได้รู้ว่าต้องเตรียมตัวยั่งไงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคิดว่าตัวเองก็น่าจะต้องมาฝึกสติแต่เนี่ยครั้งนี้ไม่ได้อยู่ในตึกไงครั้งนี้อยู่ข้างนอก
เออ
คิดว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะต้องคว้าทุกอย่างมาให้หมด
ใช่ก็ไม่รู้เลย แล้วคือคืองงคือคิดในใจว่าตอนนั้นอ่ะ
คว้าทุกอย่างลง
คือออกไปกินข้าวอะไรคิดดูถ้าตอนนั้นอยู่ในคอนโดอะคอนโดชั้นยี่สิบห้าแล้วถ้าสมมติว่าเกิดตอนนั้นอะแล้วแบบตอนนั้นอ่ะอยู่คนเดียวอ่ะถ้าตอนนั้นอยู่คนเดียวคือแบบ
อืม เออ เออ เออ
ก็คงแบบว่าช็อกนิดหน่อยอะไรเงี้ยเออ
เออเออเออจริง
ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงตอนนั้นโชคดีไงที่อยู่ข้างนอกเหมือนกันเออใช่
เออที่อยู่กับคนอื่นเออไม่มีคนอื่นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็เลยแบบไม่ได้นี่ก็แบบคิดอยู่ว่าถ้าแบบคนที่แบบ อยู่ชั้นแบบสูงมากๆอะชั้นสี่สิบอะไรเงี้ยเหนื่อย
เหนื่อยนะ
เหนื่อยพวกตึกแบบแล้วบางตึกเขาเห็นแบบว่าอะไรแบบร่วงลงมาอะไรเงี้ยแบบน่ากลัวอยู่แบบ
อืม อืมใช่
น้ำเอ่อทุกคนต้องหลายคนต้องหาที่อยู่ใหม่อะ
เรื่องโครงสร้าง เออก็ขอให้ทุกคน
ใช
ปลอดภัยรวม่ถึงทรัพย์สินด้วยนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ดูแลตัวเองนิดนึงเนาะช่วงนี้เนาะมันยังมี
ใช่ดูแลตัวเอง
after shock หรืออะไรอย่างงี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
ใช่ มีเรื่อยๆนะถ้านี่เช็คข่าวอยู่อะหมายถึงว่า
เออ จริง
ตรงแบบว่าจุดศูนย์กลางมันยังมีแต่มันแค่ไม่ถึงเราอะไรเงี้ยเออแต่ก็มีอยู่เรื่อยๆใช่
อืม อืมก็ต้องระวังเนาะ เออ
นี่เขามีข่าวว่าจะแบบ
ยังไง
ฝนตกเลยนะ
หรอหมายถึงอะไรฝนตก
อุ้ย ฟ้าแบบพายุเข้าอ่ะ
หมายถึงที่บ้านเราเหรอ
โอ้โหใช่
อุ้ยใช่เหรอ
ยี่สิบเก้าถึงวันที่หนึ่งไง
หรอ
เออ
จะหน้าฝนอย่างเงี้ยเหรอ
เออไม่ดิหน้าร้อนต้องไม่หา
อ๋อเออว่ะหน้าร้อนเออว่ะ
เฮ้ยอย่ารีบเลย
เฮ้ยเธอ
เฮ้ยข้ามได้ก็อยากข้ามไม่อยากอยู่หน้าร้อนเหมือนกัน ร้อน
บ้าแต่ฉันชอบหน้าร้อนนะคะฉันชอบหน้าหนาวฉันไม่คนขี้หนาว
ร้อน บ้าแต่เขาบอกหน้าร้อนนี้คือแบบสี่สิบนะสี่สองเลยนะ
ตายเลยเหรอ โอ้
นี่ก็เริ่มร้อนแล้ว
เฮ้ยอะ พอพูดถึงอันนี้แต่แอร์ออฟฟิศฉันอะ
เย็น โคตรเหมือนกันนี่เข้าใจเลย
เธอแกฉันจะบอกให้ว่าฉันมีฮีเตอร์บนโต๊ะ โต๊ะของฉันมีฮีเตอร์
อันนี้ จริงเหรออันนี้ไม่แต่นี่เป็นคนขี้หนาวไงก็เลยแบบวีคิดว่า
จริง มือมันหนาวมากโอ้อะ
อันนี้ก็หนาวเข้าใจ
บริเวณฉันมีสามคนที่มีฮีเตอร์
อุ้ยแรง เฮ้ยเขาแต่เขาไม่ไปบอกมีมีออฟฟิศมีเฮชาบอกเฮชาให้ลดได้ทั้งแต่มันลดลงทั้งชั้นนะ
อืม ใช่แต่ประเด็นคืออะไรปะฝั่งนั้นร้อน
ร้อน
ฝั่ง
เออหนาวเข้าใจมันเป็นอย่างนั้นแหละ
เออจะไปบอกอย่างไงมันมันไม่ได้เลย
เนี่ยเข้าใจเพราะ ออฟฟิศนี่ก็หนาวเหมือนกันไม่ว่าจะยังไงอะใส่อะไรมาก็หนาวอยู่ดีคือร้อนมาขนาดไหนหนาวแน่นอน
อืม เออ เออแต่เวลาประชุมแบบกับเมืองนอกเมืองนอกทุกคนก็จะบอกว่าเอออยู่หนาวเหรอ เป็นไรอ่ะทำไมหนาวอยู่เมืองไทยหรือเปล่า
เออหนาวเออหนาว หนาวบ้าหนาว
เออหนาว
หน้าแห้งเลยนั่งแบบ
หนาวแบบ เออต้องมีฮีตเตอร์
ไม่แล้วคือนี่แบบว่า ฉันอยู่ชั้นเดียวกับสถานทูตสถานทูตเป็นฝรั่งไง
เออ เออ
อุ้ยเรียกแอร์เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าความที่ชั้นเดียวกันอะแอร์มันต้องแบบเหมือนกัน
ทำไมแอร์ช่ำ เออ เหมือนกันอันเนี้ยคือปัญหา
ใช่ ใช่มันมันไม่สามารถแบบว่าตรงนี้ร้อนไม่ได้ถ้าเขาร้อนมาเราก็ต้องไปตามเขา
หัวจะปวด เออ เออ
ว่าเราแบบเออโอเคก็เราก็ต้องหาอะไรป้องกันตัวไป
จริง เอออันเนี้ยมันเป็นปัญหาเหมือนกันนะบางทีรู้สึกไม่อยากเข้าออฟฟิศเลยอะเพราะรู้สึกว่าแม่งหนาวเกิน หนาวเกิน
มีใครอยากเข้า
เออไม่คือเอาปกติก็ไม่อยากเข้าอยู่แล้ว
เออใช่เออ
<laughs> แต่ว่าอันเนี้ยมันแบบมันยิ่งกว่าเธอ
เออมันมันอ๋อความหนาวมัน demotivate อะเนาะในการที่จะแบบเอ้ยเข้าออฟฟิศอะไรเงี้ย
เออมันแบบ จริง
เออเข้าใจเข้าใจ
มันหนาวยิ่งกว่า
แต่ว่าเมื่อวาน <laughs> เล่าเรื่องวานดิ
เออทำไม
มีไหมเมื่อวานเว้ย ไปรับ
ไหนดูสิว่ามี เอออะตอนนี้เรามีหนึ่งคนแล้วเขาก็จะได้ยินเหมือนกัน
เป็นรถกับข้าวผ่าน เออไม่เป็นไร
ทำไมเราดีพอ
เออไม่เป็นไรหรอก
เออ
ก็แบบรู้ว่าอยู่ว่าไอ้ที่แบบเนี่ยติดอยู่สาทรต้องขับรถไปรับห้าโมงถึงสองทุ่มครึ่ง
อ่ะเมื่อวานทำไม
อยู่
มารับฉันตลกมาก
คือแบบว่าจนแบบจนแบบเอาขาคือขับทุกท่าแล้วอะคือขับรถจนปวดหลังแบบติดดูตึกนั้นอะไอ้ตึกสาทรตรงนั้นอะตึกที่ตั้งแต่ต้มยำกุ้งอะโอ้โหนั่งดูแบบตึกอยู่ดีเลยโอ้โหนั่งดูชั่วโมงเลยตึกนั้นอะกว่าจะผ่านอะไรได้โอ้โห
เออ เออ เออ
โหรถติดมากใช่แข็งแรงมาก
ไอ้ตึกที่แข็งแรงใช่ไหมที่ตึกที่สร้างตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามเออ
ตั้งแต่ต้มยำกุ้งอะเออแม่งแข็งแรงมากเลย
มันแบบมันเลิศนะ
เออแล้วเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนโฆษณาบ่อยด้วยนะตึกนั้นอะขยันนะ
เออเออก็
เออขยันแบบขยันสปอนเซอร์เยอะอะ เออจริง
ต้องแพงนะเพราะตึกมันใหญ่ได้พื้นที่เยอะ
เออใช่ไม่แล้วมันเห็นเว้ยคนขับรถตรงนั้นน่ะ
อืมใช่ทั้งหลายเลย
ที่ยังเห็นแบบหูมองหมดอะคือไม่ว่าจะเป็นแบบว่า
จริง จริงจริงจริง
ไม่ว่าจะโฆษณาอะไรอะเห็นหมดอะอะไรก็ได้อะเห็นอ่านหมด
จริง ถูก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  แต่เมื่อวานไม่ไหวจริงๆว่ะแบบว่าทุกอย่างการจราจรจะเป็นลมนะ
เออใช่ใช่
อ่ะก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้รถไฟฟ้าเปิดแล้วนี่
เออเปิดแล้วเอ้ยเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วถูกแล้วเห็นวิ่งอยู่อะ
อ๋อ เออ
แต่แบบน่ากลัวอยู่นะแบบอืมต้องดูแลตัวเอง
ก็โอเคเพราะว่ามันเป็นไอเนี้ยการเดินทางไง
อืมใช่
เออมันก็ควรที่จะเปิด
ใช่แต่ก็แบบตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องควรจะต้อง เตือนตัวเอง
อืมนี่เรามีเรื่องจะอวดด้วยจะให้โชว์พร้อมหรือยังคะทุกคน อันนี้เป็นเมาส์มอยไปเรื่อย
เออว่าไปเรื่อยจริง
ก็คือตึกออฟฟิศของฉันของดิฉันนะคะจะมีตู้กด เขาเรียกตู้กดอะไรวะ
กดกาชา
ตู้กดกาชา
ไม่มันเป็นตู้แบบไม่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 ใช่กาชาเว้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรแบบพวก art toy อ่ะกดเออกด art toy
เออตู้ กดอาร์ทอยใช่ปะ
ใช่
แล้วทำไมรู้ไหมคะ ฉันจะโชว์
ไม่ในตู้ขายเท่าไหร่วะ ตู้ที่
อันนี้ตัวละห้าร้อยห้าสิบอันนี้
ที่ เอาจริงนะตู้ตู้ตึกตู้ตึกมึงอะถูกกว่าตู้ตึกกูนะ
ดู ทุกค น
ตู้ตึกกูขายแพงกว่านี้
เฮ้ยจริงเหรอ
เออแบบไอไอของของวันพีซอันเนี้ยแม่งแพงที่หายเลย
ดู ทุกค น จุดุงจุดุงจุดุง
เฮ้ยแต่วันนี้แต่ว่านี่เป็นการปกติเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงแต่คือคราวนี้เขาเปิดได้ตัวแบบไม่ซ้ำเลยนะ
ม นี่ ใช่กดไปแปดตัว
เออ ไม่ซ้ำอ่ะ
ยังไม่ซ้ำแถมได้ตัว secret
โอ้ เวอร์เกิน
นะคะชี้เป้านะคะตู้ใต้ออฟฟิศทุกคนนะคะอาจจะมีตู้ซี
หมดละป่านเพราะอะไรรู้ไหมมีคนหนึ่งกดไปแปดอันไง
เพราะว่าฉันได้มาแล้ว
มันหมดไปแล้ว
ไม่เป็นของใช้ค่ะทุกคนที่ดูดิ
เฮ้ยแต่ตู้ออฟฟิศฉันก็ยังมีอยู่แต่แค่ขายแพงกว่าห้าร้อยสิบ
นี่ ข้างหลังด้วยหมวกน่ารักมากก็ได้ตัว
เฮ้ยแต่มันน่ารักนะไม่คิดว่าจะได้ตัว secret
ใครเป็นแฟนวันพีซว้าไม่ไหวนะไม่ไหวจ้า
เฮ้ยแต่น่ารักว่ะ
จริงน่ารักมาก
เออเฮ้ยแล้ว figure เออแต่พูดถึงยังไม่ได้เข้าไปดูในออฟฟิศเลย
ให้ดู เออ
ว่า figure
ว่าเอาไปเป็นไงอะเหรอ
เออเพราะว่า figure แบบ
เออ
เพราะว่าที่ออฟฟิศก็มี figure เยอะเหมือนกัน
ขายเท่าไหร่ของเธอขายเท่าไหร่
เฮ้ยเกินประมาณห้าร้อยเก้าสิบมั้งแพงกว่าประมาณแบบ
อ๋อเหรอวิถูกอันนี้ห้าร้อยห้าสิบไหมคะ
ใช่ตึกนี้น่าถูกกว่า
ตึงตึงตึง
เออมันขายตรงปาร์คมันเจอตึกตรงนั้นอะมัน
อ๋อ
ขายแพงอะก็เลยไม่ค่อยกล้ากด
เออ เอออันนั้นแพงห้าร้อยเก้าสิบอ่ะอาจจะไม่คุ้ม
ใช่
ห้าร้อยห้าสิบพอไหว
เฮ้ยเขา เออพอไหวพอไหวพอไหวได้ตัว secret ด้วยแต่หมดแล้วนะเขามีแปดตัวในตู้นั้น หมดแล้ว
อาจจะมีแค่หนึ่ง
เออแบบเออถ้าแต่มันมีแต่มันมีมันมีอย่างอื่นใช่ไหมล่ะ
มันเป็นของฉัน อะไรนะ
มันมีอย่างอื่นนะมันมีอย่างอื่นใช่ไหมที่
มีเต็มเลยอะไรนะ
เออก็จะกดอย่างอื่น
ใครบ้างคลายเบบี้ดีมู
เออใช่พวกแบบ art toy อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างงี้ก็ว่าไป เอออ่ะ เธอมีอะไรจะเมา
ก็มีก็มีบ้าง
อันนี้เป็นแบบ อี พี พูดไปเรื่อยอะเนื่องจากมีเหตุการณ์ตื่นเต้น
เออเหตุการณ์ตื่นเต้นว่าแบบเอ้ยแผ่นดินไหว
เออเราก็อยากจะมาแชร์ว่าวีคที่แล้วว่าเป็นยังไง